รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
บริหารงานให้สำเร็จต้องรู้จักบริหารคนให้เป็นฟาสต์ฟู้ดธุรกิจวันนี้เรามีเคล็ดลับของนักธุรกิจรุ่นใหญ่ธนินท์ เจียรวนนท์ อนันต์ อัศวโภคิน บุญคลี ปลั่งศิริ มาเล่าให้ฟัง
สวัสดีค่ะ มิ้นท์พิมสิริทองร่มโพธิ์ค่ะ
ผมสรกล อดุลยานนท์ครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการฟาสต์ฟู้ดธุรกิจ
รายการที่จะนำเรื่องราวที่น่าสนใจในการทำธุรกิจมาเล่าให้ฟังแบบง่ายๆ พร้อมแรงบันดาลใจดีๆในการใช้ชีวิตค่ะ พี่ตุ้มคะมิ้นเพิ่งไปดูเทปย้อนหลังของรายการฟาสต์ฟู้ดธุรกิจใน
ครับ
YouTube มาค่ะ มิ้นค้นพบข้อหนึ่งค่ะ ไม่รู้ว่าพี่ตุ้มเคยสังเกตหรือเปล่า เวลาที่เราถามเขาเรื่องจุดแข็ง ทุกคนจะตอบเรื่องของการบริหารคนเกือบทุกคนเลยค่ะ
ใช่ครับเพราะคนเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด
คืออย่างมินเองนะคะ ผู้ใหญ่อาจจะบอกว่าแรกๆที่ทำธุรกิจให้เรียนรู้ทุกฝ่ายก่อน แต่ตอนหลังเนี่ยจะให้เรียนรู้เรื่องของการบริหารคน
ใช่
เพราะเขาบอกว่าธุรกิจเนี่ยเริ่มต้นด้วยเงิน แต่สุดท้ายแล้วไปปลายสำคัญที่คน
คือให้รู้จักว่าการตลาดเป็นยังไงการเงินเป็นยังไงรูปแบบต่างๆเป็นยังไงบ้างเพื่อให้รู้กว้างๆแต่สุดท้ายแล้วมันอยู่ที่คนใช่ไหมครับเพราะว่าพอถ้าอยู่จุดสูงสุดขององค์กรเมื่อไหร่เนี่ยการใช้คนการบริหารคนให้ทำงานตามความคิดเราตามเป้าหมายที่เรากำหนดเป็นเรื่องที่สำคัญมากครับ
ค่ะ หรือว่าถ้าทำธุรกิจเล็กๆนะแล้วมีลูกน้องแค่คนสองคนเนี่ย ก็ต้องเก่งในเรื่องของการบริหารคนเหมือนกัน อย่างมินเองค่ะ
ครับ
ทำธุรกิจเล็กๆอันหนึ่งมีน้องอยู่ในทีมประมาณ10คนตอนนี้ก็เริ่มมีปัญหาแล้วค่ะ หนูไม่สบายค่ะ หนูขอลานะคะ
ครับ
ลาหยุดลากิจลาป่วยลาออก
ลาคลอด
ท้องใช่ไปทำคนอื่นเขาท้องก็มีนะคะคือปัญหาเยอะมากที่เราต้องบริหาร แต่อันนี้คือปัญหาทั่วไปของการบริหารคน
ครับแต่ถ้าจริงๆแล้วเวลาการนักธุรกิจที่ใหญ่ๆหรือผู้บริหารระดับสูงหรือเจ้าของกิจการเนี่ยครับเวลาเขาดูคนเนี่ยเขาจะมีเคล็ดลับแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันเวลาผมไปคุยเนี่ยครับพอถามเรื่องนี้เฮ้ยเป็นวิธีคิดเรานึกไม่ถึงเลยว่าเอ๊ะเขาคิดอย่างนี้ได้ยังไงเวลาสัมภาษณ์คนเราจะดูแค่ความสามารถใช่ไหมครับเรา
ค่ะ
เวลามิ้นสัมภาษณ์คนมิ้นจะดูอะไรบ้าง
ก็ดูที่ความสามารถก่อนว่าตรงกับสิ่งที่เราต้องการไหมและที่สำคัญมิ้นดูเรื่องทัศนคติ
ครับ ผู้บริหารระดับสูงแต่ละคนนะครับมีวิธีคิดไม่เหมือนกัน อย่างนึกถึงคุณธนินท์ เจียรวนนท์ที่เป็นเจ้าสัว CP นี่องค์กรใหญ่มากบริษัทมากมายเลย
ค่ะ
คุณธนินท์เนี่ยคงต้องคัดเลือกระดับผู้บริหารระดับสูง พนักงานทั่วไปเนี่ยคงจะเป็นฝ่ายต่างๆคัดเลือก
ค่ะ
แต่วิธีการคิดในเรื่องของผู้บริหารระดับสูงของคุณธนินท์เนี่ยว่าเขาคัดเลือกคนแบบไหน หรือคุณอนันต์อัศวโภคิน คุณบุญคลีปลั่งศิริ หรือนักธุรกิจต่างประเทศที่ดังๆทั้งหลายเนี่ยเขามีวิธีคิดในการบริหารคนและจัดการคนยังไงเนี่ยเป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก และวันนี้ล่ะผมจะเล่าเรื่องนี้ให้ฟัง
ช่วงหน้าเรามาติดตามเคล็ดลับในการบริหารคนจากพี่ตุ้มกันค่ะ
ริชาร์ดแบรนสันเนี่ยเขามีวิธีคิดอันหนึ่งเป็นวิธีคิดที่ทำงานที่สนุกมาก บางทีเขาเดินไปหาพนักงานเลยนะครับ แล้วก็แตะบ่า คุณได้เป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทใหม่แล้ว
<laughs>
เครื่องดิจิตอลมัลติฟังก์ชันจากโคนิกามิโนตา
พี่ตุ้มค่ะพร้อมแล้วค่ะเคล็ดลับการบริหารคน
ถ้าเราเริ่มต้นอย่างนี้ก่อนนะครับ สังเกตไหมครับว่าบริษัทใหญ่ๆเนี่ยส่วนใหญ่ชอบแตกเป็นบริษัทย่อยๆ เวลาเราพูดถึงบริษัทในเมืองไทยทุกคนชอบนึกถึงค่ายสหพัฒน์บริษัทสหพัฒน์เนี่ยเขาใช้กลยุทธ์อันหนึ่งที่เขาเรียกว่าโตแล้วแตกแตกแล้วโต คือพอบริษัทโตมาถึงจุดหนึ่งปุ๊บเขาก็แตกบริษัทออกมาย่อย พอบริษัทนี้โตขึ้นมาก็แตกอีก นี่คือวิธีการหนึ่งที่ทำให้ธุรกิจของเขาเนี่ยตลาดโตขึ้นได้ ผมนึกถึงอีกคนหนึ่งริชาร์ดแบรนสันเคยได้ยินไหม
อ๋อ Virgin
ใช่เขาเนี้ย
Airline คือมินต้องอธิบาย
ครับแล้วก็
Virgin Airline นิดนึง เดี๋ยวคุณผู้ชมฟังแล้วเป็น
ครับ
Virgin อย่างเดียวแล้วจะไม่ค่อยดี
Virgin Airlines เป็นสายการบินที่สนุกสนานมากริชาร์ดแบรนสันเนี่ยเขามีวิธีคิดอันหนึ่งเป็นวิธีคิดที่ทำงานที่สนุกมากนะครับคนใน
ค่ะ ค่ะ
Virgin เนี่ยบอกเลยบอกว่าถ้ามีใครคิดไอเดียอะไรขึ้นมาพูดมาปุ๊บมา แล้วแบรนสันบอกเฮ้ยเรื่องนี้น่าสนุก เขาเตรียมทำแล้ว
ค่ะ
คือธุรกิจนั้นเนี่ยของ Virgin เนี่ยจะแปลกมากก็คือว่าไม่ได้เติบโตอยู่ในลายเดียวกันนะคือทำเพลงมาทำสายการบินมาทำนู่นทำนี่ทำประกันทำอะไรเยอะแยะไปหมดเลยแต่ถ้าวันไหนเขารู้สึกว่าเขาพูดใครพูดขึ้นมาแล้วเขารู้สึกว่าเฮ้ยเรื่องนี้สนุกจังเลยแปลว่าเตรียมมีธุรกิจใหม่แล้วของ
ค่ะ
Virgin แล้วก็ที่สำคัญคือในบริษัทเดียวกันเนี่ยในธุรกิจแบบเดียวกันเนี่ยถ้าเวลาเขาเริ่มรู้สึกว่ามันต้องแตกบริษัทนะบางทีเขาเดินไปหาพนักงานเลยนะครับ แล้วก็แตะบ่า คุณได้เป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทใหม่แล้วคุณได้เป็นผู้อำนวยการฝ่ายขายบริษัทใหม่แล้วคือแตกบริษัทละ
เปลี่ยนที่ไม่อยู่บริษัทหนึ่งให้เลย
ใช่
เฮ้ยซึ่งอันนี้แปลกนะพี่ตุ้มคือบางทีอ่ะคนเราอ่ะก็จะชอบคิดว่าอ๋อฉันจะต้องค่อยๆสร้างบริษัทให้ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ
ใช่
แต่บริษัทใหญ่ๆกลับพอใหญ่แล้ว
ต้อง
ยิ่งแตกไปเรื่อยๆ
ใช่ครับซึ่งคุณธนินท์ เจียรวนนท์ก็เหมือนกันค่าย CP สังเกตว่าบริษัทก็จะมีบริษัทย่อยเยอะๆนะครับอย่างเช่น CPF ที่ทำเกี่ยวกับเรื่องเลี้ยงไก่เลี้ยงอะไรต่างๆพวกนี้นะครับบริษัทต่างๆเขาจะเริ่มแตกออกไปคุณธนินท์บอกว่าวิธีการหนึ่งที่เขาแตกบริษัทออกไป
ค่ะ
เพื่อให้คนเก่งมาอยู่กับเขาเยอะๆเขาบอกว่าคนเก่งเนี่ยนะครับมี2สิ่งที่คนเก่งต้องการ1คือเรื่องของอำนาจ2คือเรื่องเกียรติ คำว่าอำนาจเนี่ยหมายถึงว่าคือถ้าเขาอยู่ในจุดที่เหมาะสมเนี่ยเขาสามารถใช้ความสามารถเขาได้อย่างเต็มที่อย่างเช่นคือถ้าเขาได้เป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทนี้เนี่ย
ค่ะ
เขาเป็นเบอร์หนึ่งเขาใช้ความสามารถเขาได้เต็มที่แต่ถ้าอยู่เบอร์2เมื่อไหร่เนี่ยมันมีเบอร์1ขวางอยู่บางทีเขาอาจจะรู้สึกว่าเขาใช้
อ๋อ
ศักยภาพเขาไม่ได้เต็มที่เขาต้องการใช้ฝีมือเขาได้เต็มที่แล้วคุณนินบอกการแตกบริษัทย่อยเนี่ยการได้คนคนนี้มาที่เขาคิดว่าเขาเก่งหรือคุณธนินคิดเชื่อว่าเขาเก่งเนี่ยไปตั้งบริษัทใหม่ขึ้นมาเนี่ยถ้าไม่เก่งจริงแย่จริงมองคนผิดมันก็ไม่กระเทือนกับธุรกิจใหญ่
โอ้จริงคือถ้าคนเนี้ยไปทำก็คือทำในส่วนของเขา
ใช่ไหมครับ ครับ
ถ้าหากพลาดไป
ก็แค่เสียหายแค่นี้
ก็ไม่ได้ไปเสีย ส่วนใหญ่อ๋อ
ใช่แต่ถ้าคุณไปอยู่ให้เขาไปอยู่เบอร์หนึ่งหรืออยู่ในองค์กรใหญ่ๆแล้วขึ้นมาเบอร์หนึ่งองค์กรใหญ่เนี่ยบางทีทำเสียหายปั๊บมันเสียหายหมดเขาแตกบริษัทย่อยเนี่ยได้ดูฝีมือก่อนแล้วค่อยขยับขยับขยับมา สองก็คือคนเก่งเนี่ยต้องการเกียรติ เวลายื่นนามบัตรไปปั๊บ รองกรรมการผู้จัดการยื่นนามบัตรปั๊บกรรมการผู้จัดการ อันที่สองดีกว่า
จริงค่ะ
เขาจะรู้สึกว่าเขามีเกียรติมากกว่า คนเก่งบอกว่าต้องการสองอย่างถ้าเวลาสัมภาษณ์ใครก็ตามทีเนี่ยครับเริ่มต้นบอกถามว่าเงินเดือนเท่าไหร่คุณธนินบอกคนนี้ยังเก่งไม่จริง คือต้องการคนเก่งเนี่ยต้องการเกียรติกับอำนาจก่อนแล้วอันที่สามเนี่ยเงินขึ้นมาที่หลัง
ของมินว่าเดี๋ยวนี้เขาก็ไม่ได้ถามนะคะว่าเขาได้เงินเดือนเท่าไหร่คือเขาเขียนมาเลยค่ะว่าเขาอยากได้เงินเดือนเท่าไหร่
ครับ แล้วจากนั้น <laughs> เราค่อยเอาจะเอาหรือไม่เอาใช่ไหมครับ อันนี้คือวิธี
<laughs> แต่ก็คือสำคัญคืออำนาจและเกียรติ
ใช่ครับอำนาจและเกียรตินี่คือเรื่องที่สำคัญมากแล้วก็คุณธนินก็บอกว่าจริงเวลาที่เขาคัดคนเก่งเนี่ยมาอยู่ที่บริษัทเนี่ยอย่างเช่นเลี้ยงไก่เนี่ยคุณธนินอาจจะมีตั้งอยู่4บริษัท เลี้ยงไก่ที่จังหวัดนี้เลี้ยงไก่ที่นี่เลี้ยงไก่ที่นี่เพราะคนเก่งเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยยอมรับกันยาก พอนึกว่าตัวเองเก่ง ฉะนั้นการให้การยอมรับกันก็คือว่าให้ทำบริษัทแบบเดียวกันเลย4บริษัท
แล้วแข่งกัน
แล้วทุกเดือนก็ประชุมกันมันก็จะสรุปผลงานมาว่าคุณทำแบบไหนคุณได้ผลเป็นยังไงบ้าง พอทำไปมีวิธีคิดต่างๆเนี่ยคุยประชุมกันไปสักปีหนึ่งเนี่ยเราก็จะรู้กันแล้ว4คนนี้ใครเก่งใช้เวลาพอคุณธนินทำ4บริษัทนี้ปั๊บ
อ๋อ
แล้วจะให้ตั้งประธานกลุ่มขึ้นมาง่ายเลยครับเพราะมันยอมรับโดยปริยายอยู่แล้ว
อันนี้จะดีกว่าที่เขาตั้งเองเพราะเวลาที่เราตั้งใครขึ้นมาคนหนึ่งเนี่ยคนที่เหลือก็จะเริ่มคิดละ
ทำไม
เฮ้ยทำไมคนนี้ได้ขึ้น
ครับ
ฉันว่าฉันดีกว่านะแต่อันนี้คือให้เห็นผลงานกันเลยและยอมรับกันเอง
ใช่ ใช่ครับ ครับนี่คือวิธีการง่ายๆ อีกอันหนึ่งก็คือว่าองค์กร CP นี่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
พอใหญ่ขึ้นเรื่อยๆปั๊บเนี่ยผมว่าคุณธนินเนี่ยมีโอกาสที่จะเจอซุปเปอร์สตาร์ระดับกลางน้อยลง เพราะแค่ระดับเบอร์หนึ่งของแต่ละบริษัทย่อยของคุณธนินเองเนี่ยก็ยากแล้วจำนวนก็เยอะแล้วเจอระดับกลางๆนี่ยิ่งยากใหญ่
ใช่ ค่ะ
ฉะนั้นคุณธนินก็เลยใช้วิธีการว่าเวลาประชุมกลางปีขึ้นมาทีหนึ่งเขาก็ให้ผู้บริหารแต่ละคนเนี่ยเลือกซุปเปอร์สตาร์มานั่งฟังด้วยหนึ่งคือเขาจะได้รู้ว่าผู้บริหารระดับสูงเนี่ยวิธีคิดวิธีการนำเสนอเป็นยังไงแทนที่จะมาถ่ายทอดจากคุณธนินไปหาอีกคนนึงไปหาอีกคนนึงก็ฟังตรงเลย
อ๋อ ค่ะ
และที่สำคัญที่สุดคุณธนินเปิดโอกาสให้คนเหล่านี้ได้แสดงความคิดเห็นและบางคนให้เสนอโครงการมีโครงการเสนอขึ้นมาถ้าไอเดียไหนดีคุณธนินบอกให้เบอร์หนึ่งของบริษัทนั้นทำเลย
สุดยอดคือถ้ามิ้นเป็นซูเปอร์สตาร์หรือ
ครับ
rising star คนนั้นนะคะ
ครับ
ผมมิ้นจะดีใจมากอะ
ใช่ครับ
เรามีโอกาสได้เข้ามาประชุมกับ คุณธนินท์
ใช่แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าไม่จำเป็นที่ความเห็นเขาต้องได้รับการยอมรับและเอาไปใช้เพียงแค่ผู้ใหญ่
ให้โอกาสใช่ค่ะ
ยอมรับฟัง ให้โอกาสรับฟังเขาผมว่าแค่นั้นเขาก็พอใจแล้ว ฉะนั้นผมว่าวิธีการบริหารของคุณธนินเนี่ยการคัดคนเก่งเนี่ยการมองคนเก่งเนี่ยถ้าเรามาใช้กับตัวเราเราก็ต้องนึกเลยว่าถ้าเราเจอคนเก่งเนี่ยคนเก่งต้องการอะไร
อืม
เวลาไปสมัครงานห้ามบอกเงินเดือนนะไม่ต้องการเงินเดือนค่ะขออำนาจและเกียรติพอ
ค่ะ เขียนไปอย่างเดียว
เขียนอย่างเดียวเลย
<laughs> แต่จริงๆถ้าเป็นยุคที่เริ่มต้นการทำงานใหม่ๆมินว่าจริงๆแล้วอะเรื่องของการได้มีโอกาสเรียนรู้งานเนี่ยสำคัญกว่าเงินเดือนเยอะเลยค่ะ
ครับ ประสบการณ์สำคัญมาก
แต่ก็ต้องมีเงินเดือนขั้นต่ำนิดนึง
แต่คนเก่งจริงๆนะครับถ้าเราเจอเนี่ยครับเขาต้องการอยู่2สิ่งนี้จริงๆเขาต้องการแสดงความสามารถของเขาคือเวลาคิดแล้วเราอยากทำอะไรบางอย่างแล้วมันโดนสกัดด้วยบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันอั้นนะครับแต่ปล่อยให้เขาระเบิดมาควบคุมให้ดีพอก็พอหลายคนตั้งคำถามว่าเอ๊ะอย่างนี้เราจะไว้วางใจเขาได้แค่ไหน
ค่ะ ค่ะ
ถ้าปล่อยอำนาจให้เขาเป็น MD บริษัทนั้น เรื่องนี้ก็เรื่องสำคัญนะในขณะที่เจ้าของกิจการหรือเฒ่าแก่คิดว่าจะไว้ใจเขาได้แค่ไหนพนักงานเองก็ตั้งคำถามอยู่ว่า คุณไว้ใจผมหรือเปล่าในการที่ผมทำงานเช่นนี้ ผมมีเรื่องราวของคุณอนันต์ตอบคำถามเรื่องนี้ได้ดีเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาคุยกันต่อครับ คุณอนันต์เนี่ยเวลาเขาใช้งานพนักงานเนี่ยครับเขาจะให้พนักงานนี่มีอำนาจมากนะครับ แม้แต่การซื้อที่ดินเชื่อไหมครับว่าเขายอมให้ลูกน้องซื้อที่ดินแปลงหนึ่งแปลงนั้นตารางวาละ 1,500,000 บาท
พี่ตุ้มคะการบริหารคนความไว้วางใจสำคัญยังไงคะ
ครับคือต้องเล่าเรื่องของคุณอนันต์อัศวโภคิน
ค่ะ
ของ Land and House คุณอนันต์เนี่ยจบวิศวะจุฬาแล้วก็ไปเรียนต่อต่างประเทศคุณแม่เนี่ยมีธุรกิจ real estate อยู่แล้วพอคุณอนันต์กลับมาถึงเมืองไทยสิ่งแรกที่คุณแม่รับคุณอนันต์มาไม่ได้พาไปบ้านนะครับ ไปดูไซต์งานเลย
โหดมาก
ครับ พาไปดูไซต์งานพอไปดูไซต์งานเสร็จปั๊บคุณอนันต์ก็วิจารณ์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 ปริญญาโท วิศวะจากอเมริกา
ค่ะ
วิจารณ์วิจารณ์วิจารณ์แม่ก็พูดง่ายๆว่ามาทำสิคุณอนันต์ก็เลยโดดเข้ามาทำตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาเข้ามาทำเสร็จปั๊บคุณอนันต์ก็จัดการปรับบริหารงานแบบคุณอนันต์นะครับคุณอนันต์เนี่ยเวลาเขาใช้งานพนักงานเนี่ยครับเขาจะให้พนักงานนี่มีอำนาจมากนะครับ
ค่ะ
แม้แต่การซื้อที่ดินซึ่งตามปกติเนี่ย จะเป็นเรื่องใหญ่มากจะเป็นเรื่องที่เขาจะไม่ยอมให้ลูกน้องจ่ายเงิน
ค่ะ
หรือตัดสินใจเจ้าของจะเป็นคนตัดสินใจเองเพราะว่าราคาที่ดินมันมีขึ้นมีลงมีการต่อรองได้ตลอดเนี่ยฮะ คุณเพียงใจก็ไม่ยอมคุณแม่ไม่ยอมคุณแม่บอกว่าไม่ได้เรื่องนี้คุณอนันต์ต้องตัดสินใจเองคุณอนันต์ก็เลยบอกง่ายๆบอกว่าอ้าว ถ้าไม่ยอมนะ คุณแม่ก็บริหารเองเขาจะไปสมัครงานคุณแม่ก็เลยยอม พอยอมเสร็จปั๊บคุณอนันต์ก็ใช้วิธีการบริหารอย่างนี้ครับก็คือว่าถ้าผมเลือกใครมาเป็นหัวหน้างานเป็นผู้บริหารเราต้องไว้ใจเขา ถ้าไม่ไว้ใจอย่าแต่งตั้งขึ้นมา เชื่อไหมครับว่าบริษัทในเครือของเขาบริษัท Q House เนี่ยนะครับผู้บริหารของ Q House เนี่ยซื้อที่ดินแปลงหนึ่งแปลงนั้นตารางวาละ 1,500,000 บาท
ตารางวาละ1,500,000 บาท
แค่นี้แหละค่ะ 1,500,000 บาท
เฮ้ยแต่เวลาเขาซื้อกันทีคือเขาต้องซื้อเยอะมากเลยนะคะ
ว่างหนึ่งวะ ใช่ครับซื้อหลายไร่ รวมเป็นเงินประมาณ 3,000 กว่าล้านบาท
คุณอนันต์อนุมัติ
คุณอนันต์ไม่รู้เรื่อง มารู้เรื่องอีกทีตอนประชุมบอร์ด เสนอเพื่อทราบ
เพื่อรับทราบอย่างเดียว
ครับ
โห
เขาให้อำนาจขนาดนั้น หรืออย่างเช่นเวลาการบริหารงานมีครั้งหนึ่งนั่งคุยกันในวง คุณอนันต์ก็เล่าให้ฟังว่าเนี่ยการบริหารงานต้องให้อำนาจอย่างนี้วิธีการให้เงินเดือนแบบนี้แบบนี้
ค่ะ
แล้วก็เขาบอกว่าระบบ ปกติทั่วไปใช้งานไม่ค่อยได้หรอกเพราะจริงๆมนุษย์เราจะมีความรู้สึกส่วนตัวอย่างเช่นถ้ามิ้นให้คะแนนลูกน้องคะแนนว่าคนนี้คะแนนมาสายมาตรงเวลาเท่าไหร่ปฏิบัติงานจะมีข้อๆใช่ไหมพอรวมคะแนนเสร็จแล้วเนี่ยนะครับเราคิดว่าคนนี้ได้สมมติว่าได้ประมาณ80คะแนนอีกคนนึงรวมคะแนนแล้วได้81แต่ในใจเรารู้สึกว่าคน80ทำงานดีกว่า81คือเราความรู้สึกของเราไปอยู่ที่บรรทัดสุดท้ายก่อนแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ความรู้สึกของเราไม่เคยมีการไล่เรียงแบบนี้มาก่อน พอเขาได้คะแนนแบบนั้นปั๊บก็จะมาบอกว่าผมขอขยับคะแนนเปลี่ยนคะแนนคนนี้ให้ขึ้นมาหน่อยไหมจะได้ขึ้นเงินเดือนคนนี้ได้มากกว่าเพราะผมรู้สึกว่าเขาทำงานดีกว่า
ค่ะ
คุณอนันต์เนี่ยให้อำนาจของลูกน้องในการจัดการแล้วก็เวลามีคนบอกคุณอนันต์บอกว่าอย่างนั้นระวังนะหัวหน้าเขาอาจจะไบแอดก็ได้
จริง
คุณ
ชอบคนนี้ก็ให้คะแนนคนนี้เยอะ
ใช่ครับ คุณอนันต์ก็ถามว่าแล้วคุณตั้งเขามาทำไมถ้าคุณไม่ไว้ใจเขา คำถามก็วนไปสิ่งเดิมก็คือว่าถ้าคุณตั้งเข้ามาคุณต้องไว้วางใจเขาคุณต้องให้อำนาจเขาพอสมควรทีเดียวในการตัดสินใจแต่ละเรื่อง และนี่คือวิธีคิดของคุณอนันต์
แต่ความไว้วางใจมันต้องมีขีดจำกัดป่ะคะพี่ตุ้ม
ใช่ครับไม่ใช่หมายถึงทุกคนทำอะไรก็ได้นะแต่ถ้าคุณมอบหมายให้เขาแล้วแล้วคุณระแวงแล้วคุณชะโงกดูตลอดเวลา คนทำงานเนี่ยไม่ได้มองไปข้างหน้าอย่างเดียวมันต้องระแวงหลังตลอดเวลาเรื่องนี้คือเรื่องสำคัญนะครับเพราะว่าถ้าเราคิดแบบเถ้าแก่ระวังว่าทุกอย่างเป็นสมบัติของเราบางทีเราลืมไปว่าลูกน้องเวลาเขาทำงานเนี่ยเขาจะทำงานเต็มที่ไม่เต็มที่บางทีมันขึ้นอยู่กับว่าหัวหน้าไว้ใจหรือเปล่า อย่างคุณบุญคลีปลั่งศิรินะครับคุณบุญคลีเนี่ยเป็นเพื่อนรุ่นเดียวคุณอนันต์
ค่ะ
นะครับแต่เขาไม่ได้เป็นเถ้าแก่เขาเป็นมืออาชีพเขามีเถ้าแก่อยู่ข้างบนตัวเขาเป็นมืออาชีพและบริหารงานลูกน้อง วิธีการบริหารของเขาก็แบบนี้นะครับเขาบอกว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือความไว้วางใจ
มิ้นเนี่ยเคยมีโอกาสได้ฟังคุณบุญคลีพูดมาครั้งหนึ่งค่ะคุณบุญคลีบอกมิ้นว่าถ้าเราเข้าไปทำงานนะคะในสไตล์ของผู้บริหารมืออาชีพเนี่ยเข้าไปอย่าเพิ่งทำงาน
ครับ อืม อืม
สร้างความไว้วางใจให้ได้ก่อนคือทำให้คนที่เป็นเจ้าของบริษัทเนี่ยไว้วางใจข้างในตัวเราก่อนแล้วเราค่อยเริ่มทำงาน
อืม ครับ ใช่ครับถ้าไม่ไว้วางใจเนี่ยการตัดสินใจที่สำคัญที่สุดคือเรื่องเงิน ถ้าไม่ไว้วางใจเราตัดสินใจเรื่องเงินไปเราระแวงว่าเถ้าแก่เขาจะคิดยังไงกับเราแต่ถ้าเขาไว้วางใจเราเดินหน้าได้เต็มที่และกล้าตัดสินใจได้เต็มที่คุณบุญคลีเนี่ยนะครับในจุดของเขาเนี่ยเขาไม่ใช่เถ้าแก่ ใช่บางทีเวลาประชุมกับลูกน้องเนี่ยนะลูกน้องเสนอความคิดตรงนี้เขาไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้พยายามแย้ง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 แต่ถ้าลูกน้องยังเชื่อมั่นคือเป็นเรื่องปกติใช่ไหมครับ
ค่ะ
ลูกน้องบางทีเขายังเชื่อว่าสิ่งที่เขาคิดถูกต้องเขาก็ยังยืนยันอยู่พอถึงจุดหนึ่งคุณบุญคลีก็ยอมตามลูกน้อง แทนที่จะคัดค้านเอาความคิดของตัวเองเป็นใหญ่ไม่ใช่ครับยอมตามลูกน้องแต่วิธีการยอมตามลูกน้องของคุณบุญคลีก็คือว่ายอมก็ได้แต่
ค่ะ
ขอให้ทำรายงานส่งเขาทุกเดือน
โอ้จะได้ติดตามได้คือจริงๆเราไม่เห็นด้วยเลยแต่ว่าอะอยากทำใช่ไหม
ใช่ครับก็
ทำมาแต่ว่าฉันขอติดตาม
ใช่ ใช่ครับเพราะว่าเรื่องบางเรื่องเนี่ยเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่างานนั้นเนี่ยมันเป็นโปรเจกต์อะไรแต่ขึ้นอยู่ว่าใครเสนอด้วยถ้าคนคนนี้เป็นคนทำงานเก่งมากทำงานดีมากทำงานขยันมากอยู่ดีเสนอมาแล้วล้มโปรเจกต์เขาเนี่ยบางทีเขาอาจจะรู้สึกน้อยใจมากก็ได้ฉะนั้นบางเรื่องถ้าไม่ใหญ่มากก็ให้เขาทำแต่ขอให้รายงานประจำซึ่งบางทีเขาอาจจะถูกเราอาจจะผิดก็ได้แต่ถ้างานที่ออกมามันตรงกับที่เราคิดว่ามันมีจุดอ่อนอะไรต่างๆเรายังแก้ไขได้ทัน
ค่ะ
นี่คือวิธีการบริหารงานของคุณบุญคลี อย่างบริษัท Google ครับ
ค่ะ
เขาบอกว่าถ้ารับพนักงานขึ้นมา พนักงานเนี่ยพอเข้ามาทำงานที่ Google เนี่ยใบอนุญาตแรกที่พนักงานคนนั้นได้ก็คือใบอนุญาตให้ผิดพลาด
คือให้โอกาสให้ผิดได้
ใช่ครับเพราะว่านวัตกรรมจะเกิดขึ้นได้การลองผิดลองถูกไม่มีใครถูกตลอดหรอกครับ งบประมาณของ Google เนี่ย R&D เขาให้งบเยอะมากแล้วงบ R&D ที่เยอะมากเนี่ยของเขาเนี่ย 70% ใช้กับงานหลัก 20% ใช้กับงานรองอื่นๆกับ 10% ใช้กับอะไรก็ได้
ค่ะ
อะไรก็ได้นี่หมายความว่าเผื่อที่ว่าบางสิ่งบางอย่างเอามาใช้กับงานได้มันคุ้มค่ามากเลย
คือจริงๆบางคนเขาบอกว่าเจ้านายเนี่ยต้องให้ room of creativity กับคนที่ทำงาน
ครับ
ให้โอกาสเขาลองคิดลองผิดลองถูกจะทำให้ได้ความคิดสร้างสรรค์จากคนนั้นมากมากขึ้น
ใช่ครับอย่างเช่นปูนซีเมนต์ไทยครับตอนแรกที่ก็จะทำเรื่อง ปรับองค์กรให้เป็นองค์กรนวัตกรรม เขาเอาบริษัทต่างๆมาดูว่าวิธีการคิดเป็นยังไงบริษัทหนึ่งที่เขาเอามาเป็นต้นแบบในการดูครั้งแรกคือบริษัท 3M เพราะ 3M นี่คือผลิตสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆเกิดขึ้นมาเขาอนุญาตให้ผิดพลาดเยอะมากเพื่อที่จะได้สิ่งใหม่บางทีล้มเหลวไป10อย่างได้มาอย่างหนึ่งคุ้มมากเลย อย่างบางบริษัทเนี่ยนะครับอย่างเช่น Southwest Airlines องค์กรนี้นะครับ Southwest Airlines เป็นบริษัทที่ชาวอเมริกันอยากทำงานมากที่สุด
เป็นสายการบิน Southwest Airlines ค่ะ
ใช่ครับต้นทุนต่ำต้นแบบของ low cost airline ทั้งหลายเนี่ยบริษัทนี้แหละครับแต่ผมชอบที่สุดคือการรับพนักงานของเขา
ใช่ ค่ะ
เขาบอกว่าเขาจ้างพนักงานเนี่ยด้วยทัศนคติคือเขาเชื่อว่าการจ้างคนให้ดูทัศนคติของคนส่วนเรื่องทักษะความสามารถอื่นๆเนี่ยฝึกอบรมได้องค์กรนี้จ้างขึ้นมาด้วยทัศนคติเขาเชื่อว่าถ้าคนมีทัศนคติที่ดีมองโลกในแง่ดีเกื้อกูลคนมีอารมณ์ขันพร้อมที่จะเรียนรู้สิ่งเหล่านี้เอาคนต่างๆเข้ามาผสมรวมกันเนี่ยรับรองได้เลยว่าองค์กรนี้ต้องดีแน่ๆ
เห็นด้วยเลยค่ะเพราะว่าเวลาที่มินทำงานนะมินว่าทัศนคติของคนที่ทำงานกับเราเนี่ยสำคัญมาก
ใช่ครับ
บางทีไม่เก่งเนี่ยไม่เป็นไรแต่ว่าความทุ่มเท แล้วก็ความพยายามทำงานเป็นทีมเวิร์กเนี่ยอันนี้เนี่ยสำคัญสุดๆ
ใช่ครับ คือมีคนสมมติว่ามีคนเหมือนเล่นกีฬามีคน6คนแล้ว6คนนี้ช่วยเฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาสู้ๆมันจะเกิดความเป็นทีมขึ้นแต่ถ้ามีคนเฮ้ยทำไมพลาดอีกแล้วทำไมพลาดอีกแล้ว ความรู้สึกในทีมมันจะไม่เกิดนี่คือสิ่งเดียวกันฉะนั้นถ้าทัศนคติที่ดีรู้สึกว่าเอาลุยกันทำกันมีอารมณ์ขันมีอะไรต่างๆขึ้นมาบรรยากาศมันก็จะดีครับเพราะเขาเชื่อว่าอะไรไหมครับคือตามที่บริษัททั่วไปเนี่ยเวลาบอกว่าทำธุรกิจเนี่ยอะไรมาอันดับหนึ่งทุกคนชอบพูดว่าลูกค้า
ค่ะ
เขาบอกไม่ใช่พนักงาน
ลูกค้าคือพระเจ้า
ไม่ใช่ Southwest Airlines บอกว่าพนักงานเป็นอันดับหนึ่ง ลูกค้าเป็นอันดับสองพนักงานเป็นอันดับหนึ่งเพราะว่าพนักงานเนี่ยคือคนสื่อสารถ้าพนักงานมีความสุขในการทำงานเขาจะสื่อสารสิ่งเหล่านี้ให้กับลูกค้า เหมือนกับที่เราเข้าไปร้านกาแฟบางแห่ง ถ้าเขามีความยิ้มแย้มให้กระฉับกระเฉงเราจะรู้สึกดีเราไม่ได้ชิมกาแฟเดียวเราได้บรรยากาศความรู้สึกนั้นได้รอยยิ้มเป็นสิ่งที่ไม่ต้องลงทุนเลยเราไปเจอร้านค้าไหนพนักงานบริการดีๆยิ้มแย้มแจ่มใสเราจะรู้สึกกับเขาว่าเป็นปัจจัยหนึ่งในการที่จะมาหรือไม่มานี่คือเรื่องสำคัญฉะนั้นเวลาทำงานเนี่ยถ้าคุณทำให้พนักงานมีความสุขในการทำงานได้สิ่งหนึ่งที่จะส่งผลถึงแน่นอนก็คือลูกค้ามีความสุขด้วย
ผู้ใหญ่บางคนนะเคยบอกมินว่าการรับพนักงานเข้ามาหนึ่งคนเนี่ยเหมือนเราแต่งงานกับเขาเลย เพราะว่าเขาจะต้องมาเป็นทีมเราแล้วเหมือนเราต้องดูแลเขาชีวิตเขาจะขึ้นอยู่กับเราด้วยบางที
แต่ ครับ แล้วก็พอแต่งงานไปเสร็จก็จะมีลูกลูกก็คือลูกค้าถ้าได้คู่ที่ดีเนี่ยลูกก็จะดีก็คือลูกค้าที่ดีที่จะเกิดขึ้นมา ครับ
สุดยอดและนี่คือเคล็ดลับในการบริหารคนค่ะถ้าอยากบริหารธุรกิจให้ได้ต้องบริหารคนให้เป็นด้วยนะคะวันนี้มิลและพี่ตุ้มลาไปก่อนสวัสดีค่ะ3นักธุรกิจที่เป็นยักษ์ใหญ่ของวงการอสังหาริมทรัพย์เมืองไทยเลยนะคะ
ความสำเร็จของแต่ละคนเนี่ยสำเร็จเหมือนกันแต่วิธีการแตกต่างกันคุณอนันต์อัศวโภคินเนี่ยนะ
วันหนึ่งเขาเซ็นเอกสารเยอะมาก
ใช่ครับ มินรู้ไหมครับตอนนี้บ้านระบบน็อกดาวน์สร้างเสร็จภายในกี่วัน
2 เดือนอะ2 เดือนเร็วสุดละ
เขาสามารถสร้างได้28วัน เวลาแสนสิริเนี่ยทำสินค้าเขาจะไม่ให้คุณเศรษฐาเข้าประชุมซึ่งคุณเศรษฐาบอกว่าเขาไม่ได้กันผมหรอกผมไม่เข้าเองเพราะผมรู้ว่าผมเข้าไปแล้วผมต้องเปลี่ยนแน่เลย